สวัสดีท่านผู้ชม เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ วันนี้ก็เราจะอยู่กับ ปั้มสายยุค เก้าสิบ นะครับ วันนี้ ผมก็จะไปเปลี่ยนน้ำมันเครื่อง เปลี่ยนลูกหมากปีกนกนะครับ ปีกนกนี่ก็คือบนล่างเลยนะครับ ซื้อมาทั้งชุดเลย แล้วก็เปลี่ยนโช้ค โช้คก็เป็นของ OES นะครับ แล้วก็น้ำมันเครื่องตัวเนี้ยเป็นของ Twinter ถ้าอ่านไม่ผิดนะครับ ก็เป็นน้ำมันเครื่องที่เขาใช้ใน การแข่งขัน เกรดก็โอเคครับ เกรดพรีเมียมเลยนะครับตัวนี้ แล้วก็กรองก็เป็นกรองแท้นะครับ แวบ เป็นกรองแท้ ลูกหมากนี่ก็เป็นลูกหมากตองห้านะครับ Japan อ่า นี่นี่นี่ทางนี้ทางนี้ อ่า เป็นลูกหมาก ตองห้านะครับ ก็รถผมอะครับใช้มาประมาณเจ็ดปีแล้วนะครับ ไม่เคยเปลี่ยนโช้ค ไม่เคยเปลี่ยนลูกหมาก เปลี่ยนแค่บูช ปีกนกไป แล้วก็เปลี่ยนแค่คันชักคันส่งนะครับแต่กล่องยายังไม่เปลี่ยนนะครับ งบมีเท่านี้นะครับ ผมก็เลยใช้ทำเท่านี้ไปก่อนนะครับ เดี๋ยวเราไปที่อู่พี่ต้นนะครับ ที่คลองเก้า New Auto Service นะครับ เดี๋ยวเราไปเจอกันที่นั่นเลยครับ พอดีผมนัดพี่ต้นไว้ช่วงเก้าโมงครึ่งนะครับ ตอนนี้ผมสายละ เดี๋ยวไปเจอกันที่อู่เลยทีเดียวดีกว่าครับ อ่าครับ ตอนนี้ผมก็ถึงอู่แล้วนะครับ เดี๋ยวรอพี่ต้นขยับรถให้นะครับ อ่าเดี๋ยวรอ ช่างเขา ดูช่วงล่างให้นะครับ แล้วเดี๋ยวก็จะรื้อ ก็ระหว่างนี้เดี๋ยวให้ช่างเขารื้อนะครับ วันนี้เปลี่ยนโช้คเปลี่ยนลูกหมากบนล่างแล้วก็ถ่ายน้ำมันเครื่องนะครับ อ่ะ ตอนนี้ผมทำอะไรไม่ได้นะยืนรอยืนดู เดี๋ยวไปดูดีกว่า ช่างกำลังรื้อโช้ค อ่ะ ลูกหมากออกมาแล้วนะครับ นี่ อันนี้มันเจ๊งไหมอย่างงี้ พังไว้อย่างงี้ แต่ยางมันเสื่อมแล้วนะ
ยางยางมันเสื่อมใช่แต่แต่
เนี่ยยางมันเสื่อมหมดแล้วครับ
มันพอเราเลี้ยวมันจะดัง เจี๊ยดเจี๊ยดอาร์เจี๊ยดอาร์
อ๋อ
มาก
อ่ะ นี่คือหน้าตา ลูกหมาก แล้วเดี๋ยวช่างกำลังใส่ เข้าไปแล้วนะครับ ลูกหมากตัวบนแล้วเดี๋ยวเปลี่ยนตัวล่างต่อนะครับ อ่าตอนนี้ช่างกำลังใส่โชคแล้วนะครับ ทางขวา ไว ส่วนทางซ้ายก็ไวนะครับ ต้องรอทำทีละฝั่ง ที่ผมชอบมาร้านพี่ต้นนะครับ เพราะว่ามีช่างหลายคนนะครับ ก็คือพอเอารถจอดปุ๊บเนี่ยเขาก็จะลุมกันแป๊บเดียวเองครับ เสร็จเลย ไม่เกินครึ่งชั่วโมงเสร็จเลยนะครับ เปลี่ยนลูกหมากบนล่าง ถ่ายน้ำมันเครื่อง แต่น้ำมันเกียร์ไม่ได้ถ่ายนะครับ พอดีผมซื้อมาผิดเบอร์นะครับ เดี๋ยวค่อยมาถ่ายทีหลัง วันนี้ก็ เมนูก็เปลี่ยน เปลี่ยนโชค เปลี่ยนน้ำมันเครื่อง เปลี่ยนลูกหมากบนล่างนะครับ ลูกหมากปีกนก อ่า นี่ทางฝั่งซ้ายนะครับ ฝั่งคนนั่ง อ๋อ แกะ พี่แกะลูกหมากมาแล้ว อ่า ท่านผู้ชมครับ นี่คือโชคของเก่านะครับ ที่ไม่ใช่ติดรถนะ ผมเอามาใส่อีกทีนึง ก็สภาพอย่างที่เห็นนี่แหละครับ มันเสียไปแล้ว เพราะว่ามันไม่วิ่งขึ้นวิ่งลงแล้วครับ มันหนืดแล้วเนี่ย นะ กดปุ๊บแล้วมันไม่เด้งขึ้นแล้วนะครับ เนี่ย ตายเลย แข็งเลย ไม่เด้งขึ้นแล้ว หมดสภาพแล้วนะครับ อย่างนี้เจ็ดปี โห ใช้คุ้มมากเลย เนี่ย เอาต้องเอามือดันแล้วก็กด กดปุ๊บไม่เด้งแล้วครับ ก็เจ๊ง เรียบร้อย อ่า โอเค แน่นแล้วครับ ลูกหมากตัวบน โชคก็ช่างเขาใส่ไปให้แล้วนะครับ แล้วก็น้ำมันเครื่องก็ถ่ายเรียบร้อยแล้ว อ่ะ ตอนนี้พี่เขาก็กำลังจะเปลี่ยน ลูกหมากตัวล่างนะครับ ผมว่าแล้วผมมายืนนี่เกะกะแน่นอนครับ อ่า อ่า มาพอเราลงแม่แรงใช่ไหมครับ ลูกหมากตัวล่างมันก็จะห้อยออก หลังจากใส่ตัวตัวบนเสร็จนะครับ
เอากิโลไหมนะ กิโลสิบสี่
อ่ะ จริงๆการเปลี่ยนมันไม่ได้ยากนะครับ แต่เราไม่มีอุปกรณ์นะครับ บางครั้งเราก็ต้อง อ่ายอมจ่ายให้กับทางอู่บ้างนะครับ เพื่อให้เขาได้มีค่าใช้จ่ายในการจ่ายค่าช่างค่าอะไรเงี้ย บางทีเราก็ต้องช่วยกันนะครับ อารุ่มอร่วย บางครั้งเราไม่จำเป็นต้องทำเองทุกอย่างนะครับ อันนี้เสียงดังแล้ว อ่ะ เพราะว่าบางครั้งอ่ะ อันไหนที่ผมทำเองได้ผมก็ทำนะครับ ส่วนอันไหนที่มันเกินความสามารถผมอ่ะ ผมก็พึ่งทางอู่นะครับ อู่ที่มีมาตรฐานนะครับ อย่างอู่พี่ต้นอย่างเงี้ย เพราะว่าเดี๋ยวเราอ่า ทำลูกหมากเสร็จใช่ไหมครับ เปลี่ยนลูกหมากเสร็จแล้วเดี๋ยวเราต้องไปตั้งศูนย์อีกรอบนึงนะครับ ก็มีครบเลย แต่ถ้าเราเปลี่ยนเองใช่ไหมครับ เปลี่ยนเอง แล้วเราก็ต้องขับมาหาพี่ต้นอยู่ดีอะครับ อย่างผมนะ ผมก็ต้องขับมาตั้งศูนย์กับพี่ต้นอยู่ดี เพราะฉะนั้น จ้างพี่ต้นเลยครับ จบเลย แล้วก็เงินพันสองพันเดี๋ยวผมไปหาทางอื่นได้ ทางนี้ก็จ่ายกับทางพี่ต้นไปนะครับ ผมไม่ได้ซีเรียสตรงนี้นะ ผมถือว่าผมทำเองไม่ได้นะครับ อ่าครับ ท่านผู้ชมครับ ตอนนี้ผมก็ได้ลูกหมากตัวล่างมาแล้วนะ เป็นของเก่าติดรถเนี่ยครับ ยางมันเสื่อมแล้ว เสื่อมแบบเสื่อมอะครับ เจ็ดปีผมไม่เคยเปลี่ยนเลยนะ ตั้งแต่ซื้อรถมา เนี่ยฮะ แต่ถามว่ามันใช้ได้ มันยัง ยังใช้ได้นะครับ แต่มันไม่ปลอดภัยแล้วครับ เดี๋ยวพอสักวันหนึ่ง แล้วเดี๋ยวมัน มันมี มันมีเสียงหรือมีอาการเนี่ย เราก็ต้องเปลี่ยนอยู่ดีนะครับ ก็ตัดสินใจเปลี่ยนไปเลยนะครับ อ่า ข้างขวาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวรอพี่เขาประกอบ ใส่โช้คใส่ลูกหมาก อ่า ลูกหมากบน ลูกหมากล่างเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยว รอพี่เขาเนี่ยฮะ รอประกอบ ก็จะเสร็จแล้ว เดี๋ยวจะตั้งศูนย์นะครับ ฝั่งซ้ายก็ใกล้เสร็จตามมาแล้วนะครับ อ่ะ พี่ต้นมาแล้วนะครับ เห็นแวบๆนี่คือพี่ต้นนะครับ อ่ะ ซ้ายก็ใกล้เสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวเหลือใส่โช้คก็จบแล้วนะครับ แล้วก็ตั้งศูนย์ อ่า ท่านผู้ชมครับ คือ ราคานะครับ ราคาที่ผมมาทำกับพี่ต้นนะครับ พี่ต้นจะคิด อ่า ฝั่งซ้ายเปลี่ยนลูกหมากบนล่างที่บอกไปครับ คือข้างละสามร้อยห้าสิบใช่ไหมครับ แล้วก็ตั้งศูนย์อีกสามร้อยห้าสิบนะครับ ก็ประมาณนั้นตีว่าพันหนึ่งแค่นั้นเองครับ ตีว่าพันหนึ่งคร่าวๆ ส่วน ส่วนของนะครับ ก็จะมีลูกหมากนะครับ ลูกหมากนี่บนล่างรวมแล้วที่ผมจ่ายไป หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบ บาท โช้ค พันแปดร้อย แล้วก็น้ำมันเครื่อง พันสองร้อย นะครับ รวมค่าส่งอีกหนึ่งร้อยก็เป็น พันสามร้อย ก็รวมๆแล้ว เจ็ดปีทำครั้งหนึ่งก็โอเคนะครับ ไม่เกี่ยวน้ำมันเครื่องนะ เกี่ยวช่วงล่างนะครับ โชคเชิร์กพวกนี้ ป่ะ ระหว่างนี้ทำอะไรไม่ได้ เดี๋ยวรอ รอดูพี่เขาตั้งศูนย์นะครับ นี่ตั้งศูนย์อยู่นี่ พี่ต้นนั่งอยู่ครับ อ่า ข้างขวาเสร็จแล้วนะครับ อ่า แอบเรียบร้อย ข้างขวาเสร็จแล้วนะครับ ถ่ายน้ำมันเครื่องเรียบร้อย เหลือข้างซ้ายแล้วครับทีนี้ แล้วก็เดี๋ยวจะไปตั้งศูนย์นะครับ เดี๋ยวไปดูข้างซ้ายกัน อันนี้ของเน่าใช่ไหมพี่ โชคมันหมดไปนานแล้วนะ หมดสภาพตั้งนานแล้วผม ไม่
แต่ถ้ามันเป็น ถ้ามันเป็นน้ำมันล้วนอะมันจะไม่ดัน
อ๋อ
แต่ถ้ามันเป็นแก๊สปนน้ำมันอะมันจะดันขึ้นเราชักลงแล้วมันจะดันขึ้น
อ๋อ อันนี้มันไม่ดันใช่ไหมครับ
ใช่ครับ อันนี้มันน่าจะเป็นแก๊สน้ำมันเอ้ยเป็นเป็นเป็นน้ำมันล้วน
อ๋อ เป็นน้ำมันล้วน เดี๋ยวมาดูนะครับ นี่ซากนะครับ หมดแล้วนะครับ ไปหมดจริงๆเนี่ย สองข้าง ก็นี่ อ่า ข้างซ้ายก็เสร็จแล้วนะครับ อ่า เรียบร้อย อ่า ตอนนี้ก็รถกำลังออกมาตั้งศูนย์นะครับ อ่า ตั้งศูนย์ก็อยู่ใกล้ๆเลยครับนี่ อ่า เราไปดูกันนะฮะ ผมก็ไม่เคยเห็นเหมือนกันแต่พี่ต้นอนุญาตให้ถ่ายแล้วนะครับ ผมก็เต็มที่เลยนะฮะ ที่เขาจะวัดให้นะฮะ ความสูง ทั้งสองข้างเลยนะ มาครับ อันนี้ตั้งล้อหลังนะครับ ผมก็อธิบายไม่ถูกนะ ท่านผู้ชมก็ดูเอานะครับ อ่ะ ดูพี่เขา อ๋อ อ๋อช่างมีเครื่องมือ นี่ น่าจะเป็นที่ล็อกเบรกนะครับ อ่า ล็อกเบรก นี่ก็ล็อกทั้งสี่ล้อเลยนะครับ เดี๋ยวไปดูฝั่งซ้ายกันบ้างครับ วับ อ่า นี่ นี่ทางฝั่งซ้าย จ้าเอ๋ อ่ะล้อหน้าพี่เขาใส่แล้วนะครับเดี๋ยวเหลือล้อหลัง เดี๋ยวเราไปดูกันแต่ผมไม่กล้าถ่ายนะ ข้างหน้าเดี๋ยวต้องถามพี่ต้นอีกทีว่าให้ถ่ายได้ไหมผมดูไม่เป็นนะครับว่าเขาตั้งค่ายังไงนะครับ เผื่อนะนะท่านไหนเวลามาอู่ก็ลองดูได้นะครับ ถ้าได้พี่ต้นบอกถ่ายได้นะครับ เดี๋ยวดูช่างเขาตั้ง อ๋อไปตั้งฝั่งขวาก่อนนะครับไปเดี๋ยวไปตามไปดูฝั่งขวากัน มัด อ่ามีตัวถ่วงด้วยไปเดี๋ยวไปดูตรงนี้กัน น่าจะตั้ง center พวงมาลัยนะครับตัวนี้
ถ้าดีกว่าไม่เอาออกถ้าดีกว่าไม่เอาออก
ช่างบอกอะไรสักอย่างสองมิลนี่แหละครับ เดี๋ยวลองถามดูเนาะ อ่าครับ ก็คือว่าติดลบสองมิลนะครับ ก็คือนิดเดียว สองมิลก็ขัน torsion bar ลงมาช่วยนะครับ ก็จบแล้ว ไม่มีอะไรมากนะครับ ก็เดี๋ยวรอทางช่างเขาไปลองนะครับ เดี๋ยวดูฝั่งฝั่งซ้ายดีกว่า ฝั่งซ้าย ช่างอยู่ไหน ช่างอยู่ใต้ท้องรถครับ นู่นฮะ พวงมาลัยไม่ตรงใช่ไหมพี่
ครับผม
<laughs> ผมว่าแล้วมันแปลกๆอ่ะพี่เขาจัดการตั้งพวงมาลัยให้หมดเลย เนี่ยครับ ผลของการทำเองนะครับ ก็คือพวงมาลัยนี่ผมก็ตั้งเองนะ เปลี่ยนของเก่าออกแล้วก็เอามาใส่ เราก็ไม่รู้ว่าเราตั้งตรงหรือไม่ตรงนะครับ นี่ก็เป็นสาเหตุหนึ่งเนี่ย พี่เขาจัดการให้แล้ว ตั้งตรงเรียบร้อยนะครับ เนี่ย จริงๆเราไม่รู้นะ ผมเองก็ไม่รู้เลยว่าพวงมาลัยตรงหรือไม่ตรง ผมก็ขับไปงูงูปลาปลาไปนะครับ อ่ะ ทีนี้ก็นายช่างใหญ่ขึ้นแล้วนะครับ ช่างใหญ่เอารถไปลองแล้ว อ่ะ เดี๋ยวนะ ปิดก่อน มัด อ่ะ ผมไม่ได้ขึ้นไปด้วยนะครับ เดี๋ยวให้ช่างเข้าไปลองดีกว่า เพราะว่ายังไงช่างก็ต้องลองอยู่แล้วนะครับ ไม่เกี่ยวกับผม อ่ะ ปา โอเค เนี่ย อู่พี่ต้นก็จะมีรถเข้ามาเรื่อยๆนะครับ ไปแล้วคุณโป อ่ะ รถมาถึงแล้วนะครับ ไปดูกันว่าเป็นยังไง ถามนายช่างก่อน เป็นยังไง เป็นไงบ้างครับ
มันจะให้นิ่งเหมือนล้อเดิมๆมันไม่นิ่งหรอกนะ
ฮะ
มันจะนิ่งเหมือนล้อเดิมๆมันไม่นิ่งหรอกนะ
มัน มันไม่นิ่งครับ มันจะสั่นๆนิดๆ
มันไม่แต่ละมันก็บางทีมันก็เบี่ยงซ้ายบางทีมันก็ตรงบางทีมันก็เบี่ยงขวาตามไปตามล้อมันนะ
อ๋อ อาจจะเป็นที่ยางด้วยครับ
ตามล้อมันถ้าล้อเก่าๆมันไม่เหลือก็เปลี่ยนอย่างเงี้ย
อ๋อ โอเค ก็อันเป็นจบนะครับ ก็เดี๋ยวมาดูบิลกันนะครับ บิลจากที่ต้น อ่านี่คือบิลค่าแรงนะครับ ค่าเปลี่ยนถ่ายลูกเออค่าเปลี่ยนลูกหมากนะครับ ก็ข้างละสามร้อยก็หกร้อยค่าแรงถ่ายน้ำมันก็สองร้อยนะครับ แล้วก็ค่าแรงเปลี่ยนโช้คหน้าหนึ่งร้อยบาท แล้วก็ตั้งศูนย์สามร้อยห้าสิบนะครับ รวมหนึ่งพันสองร้อยห้าสิบพี่ต้นลดให้ห้าสิบบาทก็รวมเป็นพันสองนะครับ ก็ครั้งนี้เปลี่ยนอ่า ทั้งบนทั้งล่างของคุณปู่ก็เดี๋ยวผมรวมไว้ใต้คลิปให้นะครับ ว่าซื้ออะไรไปบ้าง ก็สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้เท่านี้นะครับ สวัสดีครับ